กร้อนะทีมงานครับขอภารกิจครับ
ครับ
ความแม่นนะครับ
โอ้โหเกินไป
จริงเหรอครับ
โอ
เหยีย้บเขานี่
เหยียบเข้านี่เลยเหรอ
ไม่ใช่แค่เหยียบธรรมดา
ครับ
เพราะเหยียบแล้วต้องเข้าห่วงด้วย
ครับ
ให้โอกาส3ครั้ง
ครับ
ขอเข้า1ครั้ง
เรา
ลองดูนะลองดูนะโจทย์นี้
ครับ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 
ง่ายหรือง่าย
ครับ หรือไงครับ
ไม่ง่ายครับ
ง่าย บอกเขาว่ายาก
ขนาดถามว่าง่ายหรือง่ายยังบอกว่าไม่ง่ายคือมันยากตรงที่ว่ามันต้องเลือกพื้นที่ลงด้วย
ใช่ฮะ
ค่ะ
กะลาสู้ไม่สู้
สู้ครับ
สู้เพื่อใครครับ
สู้ไปครอบครัวครับ
นี่มาเลยกะลาสู้ๆโอกาส3ครั้งนะครับ โอกาสครั้งที่1ครับ เชิญครับ ชงตั้งลูกก่อนครับ ชงหาจังหวะแล้วเหยียบอุ้ย ลูกแรกชนขอบนะครับขอกำลังใจกะลาหน่อยครับกะลาเก่งมากครับกะลา โอกาสครั้งที่2นะครับยังเหลือโอกาสอีก2ครั้งนะครับ
ชนขอบ
โอกาสครั้งที่2ไปครับ ตั้งลูกครับ หาจังหวะแล้วก็เหยียบ
โอ้
เหยียบ
โอ้
เหยียบ
โอ้ กลางรูเลย
โอ้โห
โอ้โห
กลางวงเลย
ครับ
ผมไปเจรจาก่อน กะลาครับ
ครับ
เคยดูรายการเราใช่ไหม
ครับเคยดูครับ
โจทย์เราจะเพิ่มความยากเพื่อท้าทายความเก่งของผู้ร่วมรายการ
ครับ
ขอท้ากะลาเพิ่มได้ไหมครับ
ก็ได้ครับคุณได้
นิดเดียวเนาะ
ครับครับ
เอานิดนึงนะ
ครับครับ
สู้นะสู้นะ
ครับสู้ครับ
สู้ครับ
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับตอนนี้ความสูงของเน็ตประมาณ1เมตร50 เซนติเมตรครับผมขอปรับเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งทีมงานครับมาครับ ปรับเน็ตครับ
โอ้โห มันจะสูงมันจะไป
ไหนบอกว่าสูงนิดเดียว ไหนบอกว่าสูงขึ้นนิดเดียว
<laughs> สูงเยอะแล้วนะ
อย่างนี้เขาเหยียบผ่านนะครับเขาก็ต้องยกขา
มันยังไง
เหยียบเหรอเหยียบ
สูงๆเมื่อ
โอ้กระโดด
ใช่ไหมครับต้องเหยียบ
กระโดดเหยียบป่ะ
เลยนะ
ท่านคณะกรรมการครับตอนนี้เราปรับความสูงของเน็ตจากเมตร50เป็น2เมตรครับ กะลาครับ
ครับ
เป้าหมายคือเหยียบ
ครับ
ข้ามเน็ตเข้าห่วง
ครับ
โอกาส3ครั้ง
ครับ
ทำได้ครั้งเดียวถือว่าทำสำเร็จ
ลองดู
<laughs> สู้นะ
ครับ
สู้นะ
สู้ครับ
พวกเราเชียร์กะลาอยู่นะครับ
ครับผม
คำว่าสู้ๆพูดว่าไงครับ
อ๋อกระซากระซา
กระซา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 
กระซะกระซะเหมือนเพลงพุ่มพวง
ไม่ใช่นะกระแสกระแส กระซากระซา
กระซะกระซะ
กระซากระซา
ครับผม
กะลาลงมายืนตรงนี้หน่อยว่ากะลาสูงเท่าไหร่ฮะลองเข้าไปใกล้หน่อยเนี่ยครับ นี่คือเขาต้องเหยียบให้ตะกร้อข้ามเน็ตและเข้าห่วงครับ ลองดูนะกะลานะโอกาส3ครั้งนะครับ โอกาสครั้งที่1นะครับกะลา พร้อม ไปครับ ตั้งลูกครับตรงสูงๆครับแล้วเหยียบอุ้ย
ถือว่าเข้าไหมถือว่าเข้าไหม
กะลามันเข้านะแต่ว่ามันเด้งเข้าอ่ะ
ค่ะ
กะลาครับขอแบบเข้าห่วงเลย
กะลา
ครับ
อาตินะ
ครับ
ไม่
อะไรพี่พูดเลยอ่ะ
ตั้งใจนะ
เฮ้ยนี่พี่เรียนมา
ครับ
โอ้โห
ผมกิน
พี่ลองบอกน้องหน่อยว่าขอให้มีกำลังใจในวันนี้แล้วก็ตั้งใจทำทุกอย่างอย่าไปกังวลถ้าหากว่าจะทำไม่ได้ทุกคนให้กำลังใจเชียร์อยู่ใช่ครับ
ครับ คุณช่วยซื้อตั๋วเครื่องบินไปพม่าเลยครับ อย่าไป
กะลาครับขอนะโอกาสอีก2ครั้งนะครับลูกแรกยังไม่นับนะ
ครับ
กะลาพร้อมนะครับโอกาสครั้งที่2
ช้า
ไปครับ ตั้งลูกครับ มีจังหวะเหยียบ มีจังหวะเหยียบ
ใช่ ใช่
ยอดเยี่ยมครับกะลาครับเก่งมากครับเก่งมากครับ
อันนี้เป๊ะเลย
ทางคณะกรรมการครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้พบกับอัจฉริยะเกินร้อยที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ครับ
ชาวเมียนมาทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับกะลาครับ
ดีใจอะค่ะที่ได้วันนี้ได้เจอ กะลา
ครับ
ได้เห็นความสามารถ แล้วความสามารถของกะลายัง
ครับ ครับ
สวยงามเพราะว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่อคนที่เรารักแล้วครูภูมิใจแทน
ครับ ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่
ครับ
ภูมิใจแทนน้อง
ครับ
นะที่มีพี่ที่ดีและน่ารักขนาดนี้นะคะครูเอาใจช่วย
ครับ ครับ
ให้กะลาส่งน้องเรียนให้จบ
ครับ
แล้วได้กลับไปเปิดธุรกิจแบบที่ตั้งใจไว้กับที่บ้านได้ไปอยู่กับคนที่กะลารักนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับผมครับผมครับผมครับ ครับ
ท่านคณะกรรมการครับความฝันที่กะลามา SUPPER100 วันนี้ครับต้องการอุปกรณ์กีฬาตะกร้อเพื่อมอบให้กับทีมที่เขาสังกัดในการฝึกซ้อมครับ ทั้ง3ท่านครับ
ซึ่งคราวนี้เราก็คงจะต้อง
ครับ
international กันนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
เราทั้ง3คนให้
จอแด
จอแด น
ครับขอบคุณครับ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมเราออกเสียงถูกใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมกะลา
เราพูดถูกใช่ไหมครับ
กะลาครับจอแดที่กรรมการพูดแปลว่าอะไรครับ
อ๋อ
ผ่านโอ้โหไม่
ผ่าครับ
ผ่านเราอินเตอร์ฮะครู
ธรรมดา
อินเตอร์
อินเตอร์ครู
International นะฮะ
กะลาครับกะลาเป็นคนที่มี passion รักในกีฬาตะกร้อตั้งใจมุ่งมั่นฝึกซ้อมจนกลายเป็นอาชีพและสามารถส่งน้องเรียนหมอได้และที่สำคัญนะครับกะลาเป็นคนที่รักครอบครัว
ครับ
นม Dutch Mill Selected ต้องการสนับสนุนความฝันของกะลานะครับมีบางสิ่งเตรียมมอบให้กับกะลาครับกะลาหันไปมองด้านนั้นครับ เดินหน้า3 ก้าวครับ เอามือปิดตาไว้ครับ
โอเค มา
ทีมงานครับขอความฝันของกะลาด้วยครับ กะลา
ครับ
เลลายาบี
อ๋อครับ
นี่ครับ
ครับขอบคุณครับพี่
มอบให้กะลาครับ
โอ้
ตะกร้อเน็ต เสื้อผ้านะครับรวมทั้งเสาตั้งเน็ตตรงนี้มอบให้กับกะลาจาก
ครับ ครับ
นม Dutch Mill Selected รวมมูลค่า 40,000 บาทครับ
ครับ ขอบคุณครับ